เป็นลำเหมืองที่ คนรุ่นก่อนเขาขุดเองอะค่ะ เขามาตั้งหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะมาขุดกัน เขามาเขา ระดมพลช่วยกันมาขุดตั้งแต่ข้างในป่าน้ำจำอะค่ะ ออกไปข้างนอกเพื่อใช้ในการเกษตร ตาน้ำตรงนี้ค่ะ คือมันมันจะไหลตลอดทั้งปีเลย ไม่ว่ามันจะแห้งแล้งขนาดไหน ที่ไหนไม่มีน้ำแต่ที่เนี่ยจะมีน้ำอยู่ตลอด ก็เลยก็เลยได้ชื่อว่าป่าน้ำจำค่ะ เขาเล่าติดต่อกันมาค่ะ แล้วก็คือผู้ใหญ่เล่าให้ฟังอะค่ะ
ลอนเล่แลมลอนสัญจรไปด้วยกันพบป่าเบญจพรรณที่แห่งนั้นอยู่ใกล้ดอย มีความสมบูรณ์เหมือนสวรรค์รอคอยสองมือในน้อยเราจะค่อยถากทาง น้ำสารไหลผ่านริมทานทั้งใสเย็นเราจะยึดที่นี่เป็นที่ตั้งหลักปักฐานทำมาหากินพลิกแผ่นดินเป็นวิมานที่ริมน้ำแม่สารบัดนั้นเป็นต้นมา ผู้คนมากมายเคลื่อนย้ายกันเข้ามาอยู่หาปลาหาปูทำไร่ไถนา ขยายเขตกว้างไกลออกไปจนลับตาแล้วเรียกถิ่นนี้ว่าบ้านข้าชื่อทุ่งยาว
ทวดนี่คือเป็นคนอยู่ที่บ้านสันขยอมเขาอพยพเข้ามาตอนแรกๆมาก็มาทำสวน แล้วก็ทำนากัน เขาก็ขุดร่องน้ำ แล้วก็ป่านี่ก็อนุรักษ์ไว้ประมาณ สิบกว่าไร่หรือ เริ่มแรกๆเนี่ยสิบหรือสิบห้าไร่เนี่ย เพราะมันมีตาน้ำเกิดขึ้นตรงนี้แล้วเขาก็ทำ ตรงนี้เป็นป่าอนุรักษ์ และไอ้พวกข้างบนแล้วก็ไอ้ไปทำฟืน ไอ้รถ หัวจักร ของรถไฟ ตัดกันเป็นขายกันเป็นหลาอย่างเงี้ย ไปทำทางรถไฟมั่งแล้วก็พวกสัมปทานไอ้หลวงมาสัมปทานกันตัด เอ เขามามองแล้วน้ำมันรู้สึกว่ามันจะแห้งแล้ง ก็อนุรักษ์ ขึ้นมา ตอนตอนนั้นก็มันมีพวกช้างพวกเสืออะไรก็มี เยอะ แถวเนี้ย
ต้นไม้ต้นนี้เขาเอาไว้คล้องช้างอะค่ะ เมื่อสมัยก่อน มันก็เลยเป็นรูตรงกลางอย่างนี้ แต่ว่ามันก็มีอาถรรพ์อยู่นะคะ เหมือนจะมีคนบ้ามาทำลายศาลค่ะ วันดีคืนดีเขาก็แบกดาบเข้ามา นี่ก็เดี๋ยวก็ต้องกลับไปบอกผู้ใหญ่
ตอนแรกก็มีการขุดลำเหมืองมานะคะ แล้วก็มาขุดเจอตรงนี้ก็คือเป็นตาน้ำ แล้วก็มีเขาก็สงสัยอะค่ะว่าคืออะไร แล้วเขาก็ไปเอาเจ้าทรงมานั่งดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือประมาณว่า เขาก็บอกว่ามีเจ้าพ่อองค์คำอยู่ตรงนี้เป็นคือเขาปกปักรักษาป่าอยู่ตรงนี้อะค่ะ
ถึงแม้ว่าไม้มันจะหักอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเอาทำฟืนหรือทำอะไรคือไม่ได้สักอย่างเลย เพราะว่าก็ถือว่าเป็นเป็นไม้อนุรักษ์ ค่ะ ค่ะเขามี เขามีไร่สวนเลือกนาอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ คือเข้าไปข้างในนี้ก็มีบ้านคนอยู่
เรียนจิตวิทยามาค่ะ จบจากราชภัฏเชียงใหม่ แล้วก็ตอนนี้อยู่บ้านทุ่งยาวค่ะ ทำงานธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่นี่ ค่ะ คือตอนเล็กๆใช่ไหมคะ ก็คงจะเหมือนกับทุกคนทั่วไปก็คือแบบอยากจะออกไปสู่โลกกว้างอะค่ะ อยากจะไปเจอสิ่งใหม่ๆ เจอนู่นเจอนี่เจอผู้คน เจอเทคโนโลยีอะไรที่มันใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็น แต่ว่าคือออกไปจริงๆแล้วเนี่ย คิดว่ากลับมาบ้านตัวเองดีกว่าค่ะ ดีที่สุดด้วย
ป่าน้ำจำเนี่ยค่ะ เป็นเหมือน เป็นเหมือนทุกอย่างของหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสวนสนุกคือแบบ อย่างมันมีเถาวัลย์นะคะ ตอนเด็กๆก็ชอบจะมาโหนกัน แล้วพอเขาปล่อยน้ำเพื่อทำการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะชวนกันมาเล่น เพราะว่ามันมันน้ำมันไม่ได้ลึกแล้วก็ไม่ได้อันตรายอะไรมาก แล้วก็คือสัตว์ใหญ่ สัตว์ใหญ่ในป่าเนี่ยไม่มีแล้ว แต่ก็จะเป็นสัตว์เล็กๆพวกกระต่ายกระรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พากันมาเที่ยวมาดู เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวสวนสนุกเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ก็ มันมันจะมีเป็นช่วงฤดูของมันไป
จริงๆไม่ไม่ได้มีความฝันไว้ว่าอยากจะเป็นอะไร คือทำงานอะไรก็ได้เรียนอะไรก็ได้ แต่ว่าขอแค่แบบทำแล้วมีความสุข แต่แต่ก็คือฝนจบไปแล้วใช่ไหมคะ ไปเรียนไปทำงาน แล้วมันมันไม่มีความสุขอะค่ะ ก็เลยลองกลับมาทำกิจการที่บ้าน แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ได้อยู่ใกล้ชิดกับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าดีกว่า ดีกว่าที่เข้าไปทำงานในเมือง แล้วก็ได้ไปอยู่กับคนเมืองอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันลักษณะมันก็แปลกๆดีนะคะ ฝนไม่เคยต้องมันอย่างนี้สักทีเลย คือปกติถ้าเห็นก็เอาถุงมาตะครุบ กินเลย ไม่ไม่ค่ะเขาไปคั่วค่ะไปใส่น้ำร้อนก่อน แล้วไอ้ขาวๆนี่มันก็จะหลุดออกมา เราก็เอาตัวมันไปคั่วกิน พอแล้วนะคะไปเติมกล้อง <laughs> พอมีคนจากที่อื่นเนี่ยย้ายมาตั้งรกรากถิ่นฐานที่นี่เนี่ยก็ก็ทำให้เกิดเป็นการอนุรักษ์ขึ้นมา จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเนี่ยก็จะเป็นแค่ป่าธรรมดาธรรมดาคือไม่ได้เป็นป่าอนุรักษ์ที่แบบ เอ่อดังระดับประเทศ เพราะว่าที่ดังระดับประเทศเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านน่ะสามัคคีแล้วก็รวมตัวกัน ดูแลรักษาป่าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเขาจะมาทำเป็นวนอุทยานอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไม่ยอม เพราะว่าชาวบ้านจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมัน เพราะเอ่อชาวบ้านเนี่ยมาค้นพบที่ตรงเนี้ยคือแบบ เหมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอะค่ะ อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งโอ้ยทั้งเป็นตลาดเป็นโอ้เป็นทุกอย่าง แล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลหรือว่าแบบเขามาทำเป็นวนอุทยานเนี่ย ชาวบ้านก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมัน เราก็เลยรวมตัวกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รวมตัวกันคัดค้าน แล้วก็คือเรารักษาป่านี้เองจากร้อยเป็นพัน จากพันตอนนี้ก็ก็เพิ่มขึ้นเป็นหลายพัน ไร่
เรื่องของป่าน้ำจำที่บ้านทุ่งยาวนะคะ พิเศษกว่าที่อื่นนี่ก็คือแบบว่าชาวบ้านนะคะเข้มแข็ง แล้วก็รวมตัวกันดูแลรักษาป่า ออกกฎระเบียบเอง ก็คือแบบออกกฎระเบียบกฎระเบียบเอง แล้วก็ใช้สอยก็คือจะใช้สอยอะไรเนี่ยก็คือแบบชาวบ้านจะช่วยกันดูแลสอดส่องค่ะ ก็อย่างที่อื่นเขาก็จะมีเป็นหน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ ที่นี่เป็น คนที่บ้านนี้ดูแลโดยตรงค่ะ
เนี่ยมันมีมันมีข้อห้ามไว้ก็คือแบบว่า ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นมาตัดอย่างเงี้ยค่ะ จะจะต้องเสียค่าปรับ นิ้วละ ห้าพัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชาวบ้านคือต้องต้องเป็นชาวบ้านที่ยากจนจริงๆอะค่ะ มาขอไม้ไปใช้ทำบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าต้องปลูกทดแทน อันนี้คือกฎข้อหนึ่งของของบ้านทุ่งยาวที่ที่ อนุรักษ์ป่าที่นี่ไว้ อย่างนี้ช่วงถ้าเกิดว่าช่วงที่แบบเขามาขโมยพวกสมุนไพรขโมยพวกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจัดเวรยามแต่ละบ้าน หมายถึงว่าแบบอย่างบ้านฝนก็อาจจะส่งตัวแทนไปสักคนนึงอย่างเงี้ยค่ะ ไปร่วมด้วยช่วยกับเขาก็คือไปเดินเดินป่า ก็เดินแบบ เป็นหูเป็นตาช่วยสอดส่อง
เขาทำวิจัยเกี่ยวกับแบบ ของกินที่ออกจากป่าเนี่ยค่ะ ปีหนึ่งคือได้เป็นล้านนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นมดแดงผักหวานเห็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาคือเขาเอามูลค่ามารวมกันได้เป็นล้านค่ะ คือชาวบ้านเขาจะเล็งเห็นถึงความสำคัญของของที่แบบชาวบ้านดูแลเองกับรัฐบาลมาดูแลให้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลมาดูแลให้เนี่ยของทุกอย่างคือเขาห้ามเก็บออกจากป่าเลย คือมันมันก็ดีในส่วนหนึ่งแต่ว่าคือเหมือนเรามีขุมทรัพย์อยู่ตรงนี้อะค่ะ ถ้าเราไม่ใช้แล้วเราจะมีไว้ทำไม เพราะฉะนั้นทั้งใช้แล้วก็ทั้งอนุรักษ์ไปพร้อมกันผลว่ามันมีประโยชน์กับกับทุกคนค่ะ โซนพวกเนี้ยคือเป็นโซนอนุรักษ์อยู่แล้วค่ะ คือถ้าเข้ามาตรงลึกๆ ถ้าเลยตรงป่าน้ำจำตรงนั้นมา แต่ว่าโซนใช้สอยเนี่ยก็จะเป็นพวกขอบขอบป่าค่ะ ค่ะ ไม่ไม่ถึงกับตัวป่ามาก แต่ว่าคนละไม่เกินสิบห้าต้นค่ะ ได้แค่นั้นแล้วก็ ก็ต้องปลูกป่าทดแทนแล้วก็คือต้องต้องก็คือถ้าตัดไปสิบห้าต้นก็ต้องปลูกสิบห้าต้นทดแทนแล้วก็ดูแลให้มันคือไม่ให้มันตายอะค่ะต้องให้มันต้องให้มันโต จนกว่ามันจะโตก็คือดูแลมันไม่ว่าจะเป็นรดน้ำหรือว่าแบบ คือแบบทำกันไฟให้มันไม่ให้ไม่ให้โดนไฟคือตัดตรงไหนก็ต้องปลูกตรงนั้นเลยค่ะ เขาปลูกฝังตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนค่ะก็คือ ให้เป็นหนึ่งในวิชาเรียนของนักเรียนนะคะก็คือทุกๆวันศุกร์ เขาก็จะมีกิจกรรมก็คือออกมาพบปะกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้านบ้างเดินป่าเดินเที่ยวหาของป่าของอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้นักเรียนรู้ว่าแบบ มันไอ้นี่เป็น ชนิดไหนผักชนิดไหนผลไม้ชนิดไหน
ต้นไม้ค่ะที่พี่เอามาปลูกมันเป็นรุ่นของพี่แต่ว่ารุ่นหนูยังไม่ถึงค่ะเพราะว่ามันถึงรุ่นที่พี่น้ำอะค่ะของหนูก็จะเป็นแค่ไปวัดคาร์บอนแล้วก็ สำรวจป่าแค่นี้ค่ะรุ่นหนู
รุ่นฝนมาจนถึงรุ่นน้องน้ำอะค่ะก็คือคืนกล้วยไม้สู่ป่า
โอ้ย
คือเราจะเอากล้วยไม้เนี่ยค่ะมามัด
ไม่ถึงรุ่นหนู
มามัดติดกับต้นไม้ไว้ ช่วยกันพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะมารวมเอ่อแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยพอไม่ไม่ไม่ไปโรงเรียนหรือว่าไม่มีเรียนไม่มีทำงานเราก็จะมาช่วยกันก็คือเก็บจากต้นนู้นเอาไปใส่ต้นนี้คือขยายพันธุ์มันนะคะแต่ว่าไม่ให้เอาออกไปจากป่า ก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไปทำแนวกันไฟให้ป่าค่ะเพราะว่าไฟป่าจะมาทุกปีแต่มันเกิดจากคนจุดไฟเผา
แล้วก็คือเราก็จะไปช่วยกันเก็บก้อนหิน แล้วก็เอามาเรียงทำเป็นกำแพงอะค่ะ เป็นแนวไฟไว้ ไฟธรรมชาติเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันมันยากมาก มันไม่จริงค่ะ มันมันมันเป็นแค่ความเชื่อของคนสมัยก่อน แต่ว่าอย่างอย่างเราคือแบบได้ได้ไปเรียนได้ไปอะไรมา มันก็จะรู้ก็คือถ้าเราเผาเนี่ย สปอร์มันก็จะถูกเผาไปด้วยใช่ไหมคะ ก็ก็ทำให้เห็ดปีนั้นน้อยลง แต่ว่าถ้าผลผลคิดว่าจำนวนเห็ดมันจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนค่ะ ปีไหนที่ฝนตกเยอะเห็ดจะเยอะ เพราะว่าพวกเนี้ยชอบชอบความชื้นอยู่แล้วชอบน้ำอยู่แล้วค่ะ คือไฟนี่ไม่เกี่ยวกันเลย
ที่ไปเรียนมหาลัยมาใช่ไหมคะ คือวิชาที่เรียนที่เรียนมาค่ะ มาใช้กับชีวิตประจำวันคือแทบจะไม่ได้เลย อย่างเราเรียนกับในห้องเรียนนะคะ กับประสบการณ์จริงที่เราเจอเนี่ย คือเหมือนกับว่ามันจะมาเจอกันน้อยมาก ส่วนมากถ้าเกิดว่าคืออย่างที่พ่อบอกพ่อเคยบอกว่าแบบคืออย่างวิชาเรียนกับประสบการณ์เนี่ยสู้ประสบการณ์ไม่ได้ฝนว่ามันจริงมันถูกต้องที่สุด
บายของคนคนเฒ่าคนแก่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเหมือนเป็นการอนุรักษ์ไปในตัว ถ้าเกิดต้นไม้ต้นไหนที่มีผ้าสีเหลืองพันไว้อย่างเงี้ยค่ะ กับไม่มีเนี่ย ถ้าเกิดคนจะเข้ามาตัดเนี่ยเขาก็จะคงจะตัดต้นที่ไม่มีผ้าสีเหลืองพันไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาผ้ามาพันไว้เนี่ยเหมือนเป็นการบวชป่าเนี่ยเหมือนเป็นการทำให้รู้ว่าแบบต้นไม้ต้นนี้คือศักดิ์สิทธิ์มีมีเทพมีเอ่อมีผีมีอะไรคุ้มครองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่กล้าตัด นี่คือโจทย์ยาสำคัญหวานไหนอ่ะมีพักน้ำแต่แต่เลยนะขายข้างทางโอ้
มีมีมีแบบอย่างนั้นนะ
นี่ ผักหนามค่ะ ค่ะไม่ใช่ประวัติ
ก้อนนี้มือก้อนนี้มือ
ไปเก็บไกลไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีโทรศัพท์มันจะไปโทรห้องกวดน้องสัญญาแต่ว่า
แล้วเราขึ้นไปยังมีอยู่ไหม
โทรศัพท์ผมอยู่ไหนหมอโหเนี่ย
มันฝนเพิ่งตกอะค่ะ มันก็เลยยังยังผักอะไรยังไม่งอกค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะอยู่ร่วมกันนะคะ ป่ากับบ้านคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นวนอุทยานแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่ว่านี่คือเขามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของป่า เขาก็จะช่วยดูแล แล้วก็ถึงแม้ว่าแบบดูแลเป็นหูเป็นตาให้ได้ เพราะว่าเขาเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกับป่ามากอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าบ้านเราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนเข้ามาทำอะไรเราก็จะไม่เห็น แต่ว่านี่คือเขามีสวนค่ะ ที่นี่เป็นสวนเขามาตั้งสวนตั้งฟาร์มอยู่ที่นี่ พอมีอะไรไม่ชอบมาพากลเนี่ยเขาก็จะแจ้งออกไปข้างนอก ก็คือเหมือนเป็นหูเป็นตาอยู่ตรงนู้นคนอยู่อยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ อยู่ข้างในนู่นก็ยังมีอยู่ ช่วยกันดูแล นะคะ เที่ยวค่ะ นี่ยังนะ
วันนี้ก็ไม่เจอแน่กระดุมเนี่ย กระดุมหายค่ะขอบคุณค่ะ กระดุมเนี่ยมันหายไปเขียนนั่นเนี่ย
นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย คือรายได้ปีหนึ่งนี่ฝนคิดว่าไม่แพ้กับพวกที่ทำงานแบบ เป็นเงินเดือนเลยนะคะ
เมื่อก่อนเคยเล่นเกมอะค่ะ เกมเลี้ยงหมู เกมปลูกผัก เกมทำสวน ซึ่งมันก็เป็นอีกโลกหนึ่ง ซึ่งซึ่งแบบมันช่วยให้เราคลายเครียดได้ แล้วก็รู้สึกว่า มันมันก็สนุกดีอะค่ะ แล้วมาคิดว่าแบบ ขนาดในเกมอะค่ะ เรายังรอได้แบบเป็นวันๆ รอให้มันโต รอให้มันออกลูก ออกไข่ ออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเรามาลงมือทำของจริงอะค่ะ ค่ะ อันนี้ได้สามวันค่ะ อืม แม่มันห่วงลูกค่ะ มันห่วงลูกเวลาเราจับลูกมันแล้วลูกมันร้อง มันก็จะ เสียงดัง
เขากี่ตัวคะเนี่ย
อันนี้มีจริงๆมีสิบแปดค่ะ แต่แม่มันทับตายไปหก ก็เลยเหลือสิบสอง คือในเกมอะ แค่หมูมันออกมา เอ้ย หมูได้หมูวิเศษอะไรเงี้ย คือก็ก็รู้สึกมีความสุขใช่ไหมคะ แล้วเนี่ย ของเราเนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้อ่ะ มันมีของจริงอยู่ตรงนี้ ทำไม ทำไมเราไม่ลองมาทำดู แล้ว พอมีความคิดนั้นนะคะ ก็เลยเริ่มลงมือทำ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่ได้กินกัน
จังแต่ แต่ จังแต่
เหมือนกับเป็นความหวังของพ่อกับแม่ค่ะว่าต้องต้องมีลูกจบมหาลัยต้องมีลูกรับปริญญาคือทุกคนเขาส่งลูกเรียนเขาก็หวังที่จะให้ลูกได้เรียนสูงๆแล้วก็มีงานทำที่ดีและอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อปริญญาก็เป็นเหมือนผลพลอยได้ แต่ว่า เขาลืมคิดไปว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดอะอยู่ใกล้ตัวเขาที่สุดอะค่ะคือฝนผูกพันกับป่าที่เนี่ยค่ะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ มันมันรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราห่างบ้านห่างจากป่ามันไปอยู่ป่าคอนกรีตอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง ฝนชอบที่นี่มากกว่าถึงแม้ว่าเราไม่มีเงินสักบาทแต่เราก็อยู่ได้
เดี๋ยวมันก็เปียก อ๋อลวกละ ลวกแล้ว เอาอันน้ำฟันหันอย่างก็น่ะไม้จิ้มฟันอะจิ้มเอา
ไม่ ฝนฝนชอบที่จะใช้ประโยชน์จากป่าค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกอาหารสมุนไพร หรือว่าแบบหาความสุขเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในเมืองเนี่ยทั้งร้อนแล้วก็ทั้งวุ่นวายค่ะถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่กับป่าอย่างนี้คือแบบบางทีการการได้มาอยู่กับตัวเองนี่มันมันสามารถทำให้เราคิดอะไรได้หลายๆอย่าง แล้วก็ เราเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็แบบ <coughs> คือเขาดูแลเราเราก็อยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดอะค่ะป่าให้อะไรกับเราเยอะมาก ความสำเร็จที่ฝนได้รับก็คือการที่ฝนได้เข้ามาอยู่กับป่าได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของป่าถึงแม้ว่าฝนจะจะไม่ใช่ แบบคนตัวโตที่แบบมีบทบาทอะไรมากมายแต่ฝนก็ขออยู่เป็นคนตัวเล็กๆอะค่ะในมุมมุมหนึ่งที่แบบ ได้ดูแลได้ได้เป็นหูเป็นตาแทนอย่างที่เราเห็น ศาลถูกทำลายอย่างเงี้ยค่ะเราก็แจ้ง คนตัวโตไป คือความสำเร็จของคนตัวโตอาจจะอยู่ที่คนตัวเล็กก็ได้ใช่ไหมคะ
บ้านหลังนะคะ